เมื่อราว 250 ล้านปีก่อน บนผืนแผ่นดินอันร้อนระอุของโลกยุคไทรแอสซิก กลุ่มสัตว์ประหลาดที่หน้าตาเหมือนกิ้งก่าผสมบูลด็อกที่ชื่อว่าลิสโทรซอรัสรวมตัวกันในพื้นที่ชุ่มน้ำสุดท้าย ก่อนจะทยอยสิ้นใจอย่างเงียบงัน ซากของพวกมันดูเหมือนสัตว์ที่ถูกรถชน เพราะอยู่ในสภาพแห้งกรัง และส่วนแขนขาเหยียดออก เหมือนถูกอบจนกลายเป็นมัมมี่ และนั่นคือภาพสะท้อนหนึ่งของวิกฤตภัยแล้งที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลก สัตว์ดึกดำบรรพ์เหล่านี้รอดชีวิตจากการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่เมื่อ 252 ล้านปีก่อน โดยเหตุการณ์ที่ทำให้สัตว์มีกระดูกสันหลังบนบกกว่า 70% และสัตว์ทะเลถึง 96% สูญพันธุ์ไป คือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแบบเฉียบพลัน ทำให้โลกในขณะนั้นแห้งแล้งสุดขีด นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าภัยแล้งรุนแรงนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า และอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ลิสโทรซอรัสหลายฝูงตายพร้อมกัน นักวิจัยพบฟอสซิลลิสโทรซอรัสกว่า 170 ตัว ถูกฝังอยู่ในชั้นหินทรายที่ลึกถึง 2 เมตร ในทะเลทราย Karoo ประเทศแอฟริกาใต้ พวกมันเป็นสัตว์กินพืชขนาดเท่าหมูที่มีจะงอยปากคล้ายเต่าสำหรับเคี้ยวพืชตามพื้นที่แห้งแล้ง Lystrosaurus เป็นกลุ่มสัตว์ในสายวิวัฒนาการที่เรียกว่าเทอราปซิดกลุ่มเดียวกับบรรพบุรุษของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในปัจจุบัน สิ่งที่น่าหดหู่คือ ส่วนใหญ่ที่ตายนั้นเป็นสัตว์วัยเยาว์ นักวิจัยเชื่อว่าพวกมันได้รวมกลุ่มกันเพื่อแสวงหาน้ำในพื้นที่ชุ่มน้ำสุดท้ายก่อนจะทยอยตายจนหมด แม้ลิสโทรซอรัสจะเป็นสัตว์ที่รอดชีวิตจากการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ แต่มันก็ไม่ได้เจริญรุ่งเรืองอย่างที่เคยคิด ซึ่งฟอสซิลที่พบแสดงให้เห็นว่าพวกมันมีอายุขัยสั้น และอาจต้องใช้กลยุทธ์เกิดเร็วตายเร็วเพื่อเอาชีวิตรอด หนึ่งในฟอสซิลที่ค้นพบคือซากสองตัวนอนทับกัน แขนขาเหยียดออกคล้ายมัมมี่ นักวิจัยกล่าวว่าพวกมันอาจจะล้มลงกลางทางขณะพยายามเสาะแสวงหาแหล่งน้ำสุดท้าย สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ 250 ล้านปีก่อนกำลังเป็นภาพสะท้อนอนาคตของเรา ถ้าเราไม่ช่วยกันหยุดวิกฤตโลกร้อน การฟื้นฟูอาจใช้เวลานานกว่าเผ่าพันธุ์ใดๆบนโลก และเหล่าฟอสซิลที่เงียบงันในหินทราย Karoo ก็อาจกำลังพยายามตะโกนเตือนพวกเราอยู่ก็เป็นได้